อบเนยโรยเกลือเหงื่อแตกเลยค่ะลุง คิด
Look, I sweat, I start to sweat already.
เออลุงคิดเหงื่อแตก
กลัวกลัวอบงอยเลยเกลือ
<laughs> เฮ้ยโอเค ขอโทษนะพาไปสิกล้วยอบเนยโรยเกลือ
กลัวอบงอยเลยเกลือ Let me let me
<laughs> ค่ะตอนนี้นะคะเราก็เอาสปาเกตตี้ของเรานะคะมาต้มนะคะ นี่ค่ะก็ ที่ข้างซองนะคะก็จะเขียนบอกว่า เจ็ดถึงสิบ นาทีนะคะแต่ป้าเนี่ยจะเอาจนที่เรานุ่มนะคะจนที่เรานุ่มนุ่มพอใจของเรานะคะเพราะบางคนเขา กินไม่เหมือนกันคนชอบนุ่มมากบางคนก็จะชอบนุ่มน้อยนะคะก็เอาที่เราชอบนะคะเพราะว่าเราต้มไปสักพักเราตักเขาขึ้นมาชิมว่าเออนุ่มแค่นี้พอไหมสำหรับเรานะคะเอาที่ชอบเลยนะคะสปาเกตตี้นี่เราเราไม่ fix นะคะ แต่ต้องต้มเขาก่อนนะคะก่อนเอาไปปรุงอาหาร ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาดูส่วนผสมของสปาเกตตี้ผัดแหนมกุ้งสดของเรานะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะก็จะมีนะคะเส้นสปาเกตตี้เราต้มสุกไปแล้วนะคะก็เอานิ่มตามที่ชอบเลยนะคะก็จะเก้านาทีสิบเอ็ดนาทีหรือว่ามากกว่านั้นนะคะเอาที่เอาที่เราชอบเลยนะคะแล้วก็แหนมนะคะแหนมสดบ้านเรานี่แหละค่ะซื้อตามห้างไหนก็มีนะคะหั่นหั่นนี้แล้วแต่เลยจะหั่นแฉลบจะหั่นท่อนหั่นกลมแล้วแต่เลยนะคะกุ้งสดนะคะ ซอสเห็ดหอมใครไม่มีให้ใช้ซอสหอยแทนนะคะ ใบโหระพาซีอิ๊วขาวกระเทียมหั่นแว่นน้ำมันพืชพริกแห้งซอยนะคะซอยแบบนี้นะคะนี่นะคะใครไม่กินเผ็ดก็เอาเม็ดออกนะคะแล้วก็น้ำตาลนะคะส่วนผสมของเราจะมีประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะป้าเพชซี่ก็ตั้งกระทะนะคะใส่น้ำมันลงไปนะคะ นี่ก็รอน้ำมันร้อนนิดๆนะคะ ค่ะพอน้ำมันร้อนแล้วนะคะก็นี่ค่ะใส่กระเทียมหั่นแว่นนะคะลงมาผัดนะคะ ให้หอมนะคะ แล้วก็ตามด้วยนี่นะคะพริกแห้งของเรานะคะ นี่ผัดไปพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ พอกระเทียมของเรานี่นะคะ พอกระเทียมของเราเริ่มเหลืองๆแล้วก็กลิ่นหอมออกแล้วนะคะ ทีนี้ก็ตามด้วยกุ้งสดของเรานะคะ นี่ค่ะ ผัดให้เข้ากับกระเทียมของเราเลยค่ะ แล้วทีนี้นะคะ ก็ตามด้วยนี่นะคะ แหนมของเราค่ะ เครื่องของเราเยอะมากเลยนะคะ ครึ่งกระทะเลย <laughs> ป้าผัดเยอะมาก แล้วทีนี้นะคะ ให้เราใส่เส้นสปาเกตตี้ของเราลงไปนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย จำนวนนี้แล้วแต่เลยนะคะ มากน้อยนะคะ นี่ค่ะ ลุงคริสชอบค่ะ ก็เลยจับเยอะเลยนะคะ นี่ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ให้แบบว่ารสชาติของแหนมของเรานี่เปรี้ยวๆนี่ค่ะ ให้เข้ากับ เส้นของเราเลย โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็ปรุงรสเลยนะคะ ป้าก็นี่ค่ะ ใส่ ซอสเผ็ดหอมลงไป ซีอิ๊วขาวนะคะ ตามด้วยน้ำตาลนะคะ ปรุงรสตามชอบเลยนะคะ ใครจะใส่พริกไทยเพิ่มอะไรอย่างนี้จับไปเลยนะคะ นี่คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ กับซอสของเรา นี่ค่ะ แล้วป้าเพรชชี่มีพริกทอดเพิ่มนะคะ ไม่กล้าผัด อ่า ผัดลงไปเยอะค่ะ กลัวมันเผ็ด เอามาโรยหน้าแบบนี้ดีกว่า กลัวลุงกินไม่ได้ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้ก็ชิมรสค่ะ ชิมรสให้ได้รสที่เราต้องการเลยนะคะ นี่ค่ะ น่ากินมาก คือเครื่องเยอะนะคะ นี่ ถ้าเครื่องเยอะๆแบบนี้นะคะ ก็จะน่ากินมาก ป้าขอชิมรสก่อน ปรุงรสตามชอบเลยนะคะ เอาที่เราชอบเลย นี่ค่ะ อืม อุ้ยอร่อยมากเลยค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้ก็ตามด้วยนะคะ นี่ค่ะ ใบโหระพาของเรานะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ทีนี้ก็เป็นอันเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันบนโต๊ะอาหารนะคะ เดี๋ยวไปชิมกันค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ของลุงคริสนี่แบบว่าเป็นถ้วยเลยนะคะ
<laughs> Do I?
สปาเกตตี้นะคะ
Oh.
ผัดแหนมกุ้งสดของเรานะคะ แบบว่าเป็นสไตล์ไทยๆนิดๆนะคะ
Mm.
เอาอาหารของฝรั่งมา adapt เป็นสไตล์ไทยนะคะ ลุงคริสหิวข้าวนะคะ ก็เดี๋ยวเราสองคนก็ขออนุญาตชิมก่อนนะคะเดี๋ยวมาชิมด้วยกันค่ะ โอเค ให้ลุงจานใหญ่เลย จัดหนักจัดเต็มให้ลุงคริสเลยค่ะ
This looks so good. Mm.
ลุงคริสหิวข้าว ก็เลยจัดให้เลย
Mm.
ถ้วยใหญ่ถ้วยโต กินหมดนั่นนะ รับรองโตกว่าเดิมอีกสามเท่า
Mm. <laughs> Yummy. Mm. This is good.
หืม
Really good.
อ๋อ
Mm.
อืม มันจะเปรี้ยวๆอะค่ะ มันจะมีรสเปรี้ยวๆของแหนม เข้ากันดีค่ะ กับสปาเกตตี้ฝรั่ง
Mm. Mm, amazing.
อืม Amazing ใช่ไหม มหัศจรรย์พันแล่น อ่ะ You think you can eat finish ไหม
We'll see.
อือฮึ
But I love it. The,
ลุงคิดไม่ปฏิเสธนะ
mm.
โอ้โห เยอะมากเลยนะฮะ เกือบกิโล สองกิโลมั้ง ทูกิโลมั้ง I think
Yeah, sure. <laughs>
ตายแล้ว
Mm.
กินแซ่บกินนัวเกิน กุ้งซื้อมา เกือบครึ่งกิโลก็ใส่หมด แหนมสองแท่ง สปาเกตตี้ อ่า สปาเกตตี้เนี่ย ห่อครึ่งนะคะ
How you call that?
อ่า สปาเกตตี้
Spaghetti.
ไฟแหนม ซาลามี่ไง ไฟแหนม and กุ้งสด
สปาเก็ตตี้
ผัดผัด
ไส้ ผัดแหนม
ผัดแหนมกุ้งสด
กุ้งสด
อืม สปาเกตตี้ผัดแหนมกุ้งสด
สปาเกตตี้ผัดแหนมกุ้งสด
เออ น่ารักมาก
Mm.
Have อ่า some แฟนทางบ้านนะคะ บอกว่าให้ป้าเพชซี่อ่าถามลุงคริสอ่าว่ากล้วยอะไรนี่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้แกกินก่อนแกหิว ข้าวอือฮึ
Which one?
yeah yeah have อ่า some for language Thai
Mm-hmm.
อ่าแฟนทางบ้าน want you talk
Mm.
บอกว่าอ่ารอดูว่าให้ลุงพูดซิคำนี้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
Okay.
ป้าก็จำไม่ได้ป้าจดไว้ในสมุดอยู่ค่ะ <laughs> เดี๋ยวไว้ไปดูให้ ลุงกินกินกินก่อน
Okay, I'll try that. Mm. Mm. The sauce is so good.
อืมใช่ไหม
Mm. Match with the holapa.
อืมฮึ
Really good.
ใส่โหระพาค่ะมันจะหอมใช่ หอมมาก ปรุงรสตามชอบเลยนะคะ
Mm.
ชอบหวานชอบเค็มจัดไปเลย
I think this is not original Thai.
อืม
Maybe some Italian, some Falang Italian
อือฮึ
live in Thailand make that, yeah.
อืมอืมมิก
Yes. Maybe, I don't know, noodle,
แหนมน่ะไทย
noodles mod, so he takes spaghetti. Huh?
ลุงคิดบอกเอ่อเส้นของไทยคงจะหมดมั้งเขาก็เลยเอาสปาเกตตี้มาทำ
Kanam Chin mod. <laughs> Let's take spaghetti. Mm.
จัดให้ลุงค่ะ สปาเกตตี้อ่ะของฝรั่งนะคะ แต่เรามา adapt เป็นไทยๆเรา นิดๆอิตาเลียนนี่เขามีกุ้งไหม
Have?
อื ม
Yeah, they eat a lot withกุ้ง
อ๋ออิตาลีเนี่ยเขามี
Italy.
มีทะเลอ๋อ
Yeah, yeah, Italy have a lot.
อื ม
Fish and uh,
ซีฟู้ด
อาหารทะเล Yeah, yeah.
อืม
I think it's a classic from it. Classic Italian meal spaghetti, spaghetti with uh, garlic
อื
and
ม
and shrimps.
อื
Mm-hmm.
มสปาเกตตี้อ่ะ
Yeah.
เอ่อกระเทียมกับกุ้งเนี่ยค่ะ
Yeah, yeah, yeah.
เขาบอกว่า basic เลยของอ่ะ
Yeah, yeah, yeah. Mm-hmm.
อิตาลี
Yes.
อืม Your friend say what don't use spoon
Oh,
when you eat spaghetti.
sorry, Diego. I have to do that.
คนคิดเขา
It just feels better.
พ่อเขาเป็นคนอิตาลีค่ะเขาบอกว่ากินสปาเกตตี้ให้ใช้ส้อมอย่างเดียว เราไม่ถนัดอะเนาะ
I hope Godfather not come here to <laughs> no?
อือฮึ
Shout at me.
อือฮึมันไม่ถนัดอ่ะ กินแต่ส้อมอ่ะ มันยุ่มอยู่ย่ำยาง <laughs> ดูมันยุ่มยุ่ยำยางเขาอาจจะอย่างนี้เปล่าหมุนหมุนใส่จานไม่ได้หมุนใส่ช้อนไงถ้ากินเขาบอกว่าอิตาเลียนจริงๆเขาจะไม่กินใส่เขาจะไม่ใช้ส้อมเอาแต่เอาแต่เขาไม่ใช้ช้อนเอาแต่ส้อม
Mm-hmm. I think it look more high so
อื ม
when you do it with the Sean.
อืม
You see?
มันก็บอกว่าแบบเนี้ยดูดีกว่า
Good here.
อืม
And later you. Oh.
อือฮึ
Hi so.
ไฮโซข้างทางไฮโซ on the road อืม พริกอ่ะ
Mm-hmm.
หอมนะ
Mm.
You try สิ
The seats are out?
เยอะไม่เผ็ด
Really?
อือฮึ แต่แบบนี้จะเผ็ด ไอ้ที่ตัดเนี่ยค่ะ
Oh.
ป้าเคาะเม็ดออกด้วย
Oh yeah.
อือฮึจะไม่เผ็ดมาก อาจจะมีติดอยู่ข้างใน
Mm.
บ้าง
Yeah, match too.
แต่ไม่เยอะ
Mm.
วันนี้ครึ้มๆเหมือนฝนจะตกเนาะ
I hope so.
หรือว่าเป็นเพราะควันหรือเปล่า
Mm, I hope so much.
อืม เนี่ย ได้ดูข่าวกันไหมคะที่ว่า คุณปู่คุณย่า ไปเที่ยวญี่ปุ่นน่ะ แล้วกลับมา แบบว่า ไม่ยอม ไม่ยอมบอก เออ โอเคก็ก็แกก็ไปเที่ยวมา แต่ทีนี้พอเวลาแกมาแล้ว แกไม่ยอมบอกใครเลยว่าอ่าเวลาแกป่วยเนาะแกเป็นไข้ก่อนแล้วแกไปโรงพยาบาล แกก็ไม่บอกหมอว่าแกไปเที่ยวญี่ปุ่นมาเป็นที่อ่าเป็นเขตเขตเสี่ยง จนหลานแกมาติดแกถึงยอมบอก หลานมาติดเอ่อโควิดสิบเก้าอ่ะ สิบเก้า หรือว่าโคโรนา เออ ก็แปลกเนาะเขาบอกว่าตอนนี้ที่โซเชียลอ่ะ network นะคะแบบพิมพ์ด่าแกเยอะมากเลย มันนี่โซเชียล people แยกแยก him a lot him go hospital because him hurt และ him have fever แล้วแบบว่าเขาเขาเจ็บ เจ็บแบบว่าปอดนะคะเหมือนแบบปอดติดเชื้อ แต่ไม่ยอมบอกไปไปบอกหมอว่า ตัวเองไปเที่ยวมาที่ญี่ปุ่น
Uh, where in Thailand?
ใช่ไทยแลนด์นี่แหละ
Mm. Today I go to the hospital, yeah, because I have to clear my clear, clear my my ears.
เออ ลุงคิด ไปไปไปล้างหู มา
So in the in the entrance of the hospital, they scan everybody.
อื ม
They come here and then they,
อืมอืมอืม
beep,
สแกนว่ามีไข้ไหม
and then you have to clean your hands.
อืมอืม
Yeah,
อืม
that's good.
ที่บอกว่า เข้ามา เอาเครื่องใส่หูลุงคิดว่ามีไข้ไหม แล้วก็ พอไม่มีเขาก็ให้เข้าข้างใน แล้วก็ เขามีน้ำยาล้างมือให้
Yeah, Namya. Clean hands, they check.
อืมเขาบอกว่าที่ที่ สิงคโปร์นะคะ ก็มีเคสแบบนี้นะคะ ที่แบบว่าไปเที่ยวมาแล้วคุณไม่ยอมบอกคุณเขาบอกว่าไม่มีเอ่อ รับผิดชอบสังคมนะคะ ก็ให้ติดคุกหกเดือนเลยนะคะ หลังจากรักษาตัวเสร็จอะ In the Singapore have one guy him come uh, somewhere in the world later him have uh, uh, COVID nineteen or corona but later him him แบบว่า him ก็ไป walk around ไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะเชื้อมันยังไม่ออกนะมันต้องออกอ่ะสิบสี่สิบสิบกว่าวันขึ้นไป
Um, mm.
ปกติก็สิบสี่เนาะมันอยู่ในช่วงฟักตัวเฉยๆตอนนี้เขาบอกว่าพอรักษาเขาหายแล้วคนนี้ผู้ชายคนนี้ที่สิงคโปร์ต้องให้แกติดคุก หกเดือน six months you ต้อง go to cook because damn thing you ไม่ you ไม่ไม่ care about public หรือว่าไม่ care about อ่ะเขาเรียกอะไรนะ
Okay. Yeah, yeah, yeah.
ไม่ care about อ่ะไม่แคร์คนอื่นนะเออ คุณไปอยู่ในกลุ่มเสี่ยง
But the guy know know that he that he's infected?
ลุงจิ๊บถามว่าแล้วแล้วผู้ชายคนนี้เขารู้ก่อนไหมว่าเขาเป็นอะไรอย่างเงี้ย
He know that? Hmm.
รู้ไม่รู้แต่คุณไปในเขตไม่ if you go to dangerous area dangerous ก็คือแบบเขตอันตรายอย่างเงี้ย
If he did not know. No, he can
you ต้อง know yourself
maybe he don't know.
ก็เหมือนคุณปู่คุณย่าคู่นี้เข้าไปญี่ปุ่นเขาก็บอกอยู่แล้วเป็นเขตอันตรายนะคะเป็นเป็นเป็นเขตที่แบบว่าเป็นเป็น
Maybe the guy go to
area ที่สุ่มเสี่ยงนะคะเขาก็นั่นอยู่แล้วแกคงแต่ก็หลานแกก็ติดแกคงไปกอดไปหอมหลานแล้วก็เลยติด
The guy think he's safe. If the guy don't read newspaper, yeah, I don't know.
อืม ที่สิงคโปร์ให้ติดคุกหกเดือนเลย ก็ถือว่าคุณไม่มีความรับผิดชอบในชุมชน ป้าได้ดูคลิปอะไรนะ ที่เขาถ่ายเป็นวิดีโอนะคะ คุณหมอใส่ถุงมือ
Yeah.
ไปจับคนที่เป็น ไม่เป็นไรนะ แล้วหลังจากนั้นคุณหมอก็มาลูบเสื้อตัวเอง เขาก็ทำแบบว่าเป็นเชื้อไวรัสอะสีฟ้าๆติดตรงเสื้อ นี้คุณหมอก็เอาไอ้ที่วัดหัวใจมาแตะตรงคนไข้ และไอ้ที่วัดหัวใจนั่นน่ะก็ติดเชื้อ แล้วคุณหมอก็ออกไปจากห้องนั้น ออกจากห้องห้องนั้นปุ๊บคุณหมอคนนี้เขาก็เข้าออฟฟิศห้องตัวเองไปจับเก้าอี้ตัวเอง เชื้อมันก็อยู่บนเก้าอี้ มาจับโน้ตบุ๊ก เชื้อมันก็เขาทำเป็นแบบนั่นเลยนะคะ เป็นวิดีโอที่ดีมาก เชื้อมันก็อยู่บนโน้ตบุ๊ก มาจับโทรศัพท์ และเชื้อพวกนี้นะคะอยู่ได้เก้าวันถึงจะตายอ่ะ ในเขตอากาศแบบว่าถ้าอากาศไม่ร้อนนะคะ ตอนนี้เชียงใหม่เริ่มครึ้มแล้วอะ ตอนนี้ต้องไปหาอยู่แถวอีสาน อีสานน่ะจะ hot all the time มามามาเลย เชื้อพวกนี้มันจะเติบโตได้ดีมาก อากาศชื้นๆดำจะ love อ่าอากาศ not not hot อ่ะ
Mm.
อืม
Yeah, but still, still the virus is there.
อืม but nine day them gone นะเก้าวันนะโอ้ยอายุยืนมากเลย
It's a long time, huh?
เป็นไวรัสที่ใช่
It's a long time.
คือมันไม่ได้อยู่ในตัวเราอะมันอยู่บนภาชนะอยู่อะไรก็ช่างนี่ค่ะ อยู่บนเก้าอี้อยู่อะไรก็ช่าง มันมีชีวิตอยู่ได้เก้าวันนะคะแล้วคิดดูคนหลังๆต่อมาก็มาจับเก้าอี้ต่ออะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดคนคนนั้นไม่มีภูมิต้านทานแข็งแรง ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย มันก็จะมันเข้าไป บางทีอย่างพวกป้าก็คงจะไปนู่นไปนี่บ่อยก็คงจะมีเชื้อ แต่พอดีเราออกเราแข็งแรงไงฮะ มันก็ร่างกายเรามันก็สามารถขับมันออกมาได้อะไรอย่างเงี้ย
What about the money? I give you twenty baht, you go buy
เอ อลุงคิดบอกว่าเงิน เนี่ยสำคัญ
the market, you buy something.
เออ เงินนี่แหละ แลกมือ
This guy take the money, go buy something.
อื ม
I think twenty baht bill change about five, six times one day.
อืม
Hmm.
เงินนี่แหละค่ะสำคัญเลยอ่ะ อืม แม่ค้าทอนให้เรา บางทีคนเป็นยังไม่รู้ตัวแต่มีเชื้อ เอาเงินหยิบให้แม่ค้า แม่ค้าก็หยิบตอบต่อใส่ล็อกเกอร์ พอมีคนใหม่มาก็ เปลี่ยนมือไปเรื่อย อืม
Mm.
ทีนี้ก็ดูแล้วล่ะค่ะว่าหายร่างกาย แข็งแรงเขาก็จะไม่ค่อยเป็นไร ก็อาจจะมีไอแล้วก็หายไปกินพาราแล้วก็จะหาย แต่ถ้าคนที่ร่างกายอ่อนแอส่วนใหญ่จะเป็นคนที่อายุเยอะกับเด็กค่ะ ภูมิต้านทานเขาไม่ค่อยแข็งแรง คนอายุเยอะๆกับเด็ก <coughs> ตอนนี้ป้าดูข่าวไปนะคะ มีผู้ชายบราซิลนะตอนนี้เขาบอกพบผู้ติดเชื้อเนี่ย คนแรกของบราซิลเลยนะคะ คนแรกเลย ผู้ชายคนนี้อ่าไปเที่ยวมาไม่รู้ไปเที่ยวที่ไหนป้าไม่ได้อ่านรายละเอียดที่เห็นแค่ผ่านๆ แต่ทีเนี้ยผู้ชายคนนี้ออกไปพบปะคนอีกสามสิบกว่าคนนะคะก็คงไปเที่ยวมาแล้วมีของฝากมาให้ลูกให้หลานให้อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห ตอนนี้รัฐบาลบราซิลเครียดเลย <laughs> จากอุตส่าห์แบบว่าโอ้โหปลอดภัยมาตั้งแบบไม่มีคนติดเลย อันนี้เป็นรายแรกของบราซิล
Well,
อืม
<laughs> oh my god.
อืม เขาบอกว่าตอนนี้ที่ที่ติดแบบว่าที่แย่ที่สุดในโลก ที่หนักๆเลยก็จะมีเซาท์เกาหลี ญี่ปุ่นนะคะ อิตาลี
Italy.
อืม
Iran.
อิหร่าน สี่ประเทศนี้เขาบอกว่าหนักเลยนะคะ
Yeah. But this change every day.
แต่อืม แต่ทุกวันมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยค่ะ คือยอดคนที่ติดเยอะนะคะ
Germany, Switzerland, Austria, they all start now. They have one, two.
เนาะ
Yeah,
สวิตสตาร์ทแล้วเนี่ย
yeah, yeah.
อือฮึ
Sure.
First time คนเนาะ อย่างคนก็ทำงานอย่างเงี้ยก็ต้องบินไปนู่นไปนี่นะคะ น่าสงสาร อาชีพเขาบังคับอย่างเงี้ย อืม เปลี่ยนเรื่องคุยเหอะ โอ้โหคิดจะกินหมดไหมอ่า เดี๋ยวไปดูก่อนว่าเราแฟนทางบ้านให้ลุงคิดพูดคำว่าอะไร
Uh-huh.
อืม เดี๋ยวลืม เดี๋ยวไปเอาก่อน จดไว้ในไอ้นั่นอยู่อะลืม นี่ค่ะ ก็ให้ลุงคิดพูดนะคะคำนี้ค่ะ กล้วยอบเนยโรยเกลือนะคะ โอเค ลุงคิดพูดสิ กล้วยอบเนยโรยเกลือ
กล้วยอบเนย
โรยเกลือ กล้วยอบเนยโรยเกลือ
กล้วยอบเนยโรยเกลือ
<laughs> ให้ไอ้วันมอสิอีกครั้ง กล้วยอบเนยโรยเกลือ เอ้ยไอ้บ้าก็ชอบ
กล้วย Oh my god.
กล้วยอบ กล้วยอบเนยโรยเกลือ
กล้วยอบเนยโรยเกลือ
<laughs>
Oh my god. What I say?
ไม่ ไม่ มันเนย เนยก็คือ butter ไง อ่ะ กล้วยอบ อบก็คือ take in the oven อ่ะ เนยก็คือ butter โรย
กล้วยอบเนย
โรยเกลือ
โรยเกลือ
อ่ะโอเค together
กล้วยอบเนยโรยเกลือ
<laughs> ไม่สุภาพเลยป้าเพรชชี่มาหัวเราะลุงคริสกล้วยอบเนยเลยเกลือเอ้ยกล้วยกล้วยอบ
กลัวกลัวอบกลัวอบงอย กลัวอบงอย
ไม่ใช่งอยไม่ใช่งอย
กลัว Oh, กลัวกลัว
กล้วยอบนอนหนู กล้วยอบเนยโรยเกลือ
กลัวอบเงอบเง no.
นอนหนู นอนหนู
Oh, this is really hard.
ไม่ใช่ กล้วยอบเนยโรยเกลือเหงื่อแตกเลยค่ะลุง
Oh,
คริส
look, I sweat. I start to sweat already.
เออลุงคริสเหงื่อแตก
กลัวกลัวอบงอยลอยเกลือ
เฮ้ยโอเค ขอโทษนะพาไปสิกล้วยอบเนยโรยเกลือ
กลัวอบงอยลอยเกลือ Let me let me eat, please.
โอเค if you can speak นะ I give you one thousand เลย จริงๆ you can ไป eat ไอ้นั่นอ่ะ
<laughs> Can I train to tomorrow?
เออลุงคริสบอกว่าให้ฉันไปฝึกก่อนได้ไหมสักสักหนึ่งคืนได้ไม่แต่เอาตรงนี้ก่อน now tea time โอเค tea time สิโอเค
กล้วยอบเงยลอยเกลือ
โอเค number two no no not อะไร in the ปาก <laughs> stop eat first
Okay, ma'am.
<laughs> หยุดกินก่อนมันฟังไม่รู้เรื่อง
อืม
โอเค
กล้วย อบเงยลอยเกลือ
<laughs> โอเค วัน number three
กล้วยอบเงยลอยเกลือ
ไม่ใช่เงย เนย นอหนู
กล้วย อบเงยลอยเกลือ
โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดอีกรอบนะเออเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดอีกรอบ
Mm, whatever.
โอเค โอเค
<laughs> This is hard.
โอเค โอ้เหงื่อแตกเลยค่ะลุงคริสโอ้โห ให้พูดแค่คำนี้นะคะอ่าฮะให้โอ้โหเหงื่อแตกเต็มเลยค่ะ แสดงว่ามันยากมากสำหรับลุงนะ คะแต่
So what is it?
ก็เป็นไม่ อ่าก็คือแฟนทางบ้านน่าจะเป็นวัยรุ่นนะคะ
Bananas in the oven.
ก็คือก็บอกว่า
Banana in the oven with
อยากให้ลุงคริสพูดพูดไทยคำว่ากล้วยอบเนยโรยโรยเกลือ ขนาดเราคนไทยยังยังลิ้นพันกัน
what's ลอยเกลือ ลอยเกลือ is what?
ก็ take salt on the กล้วยไงโรยไทยแลนด์จะบอกว่ามาโรย
Oh. So bananas cooked in the oven with butter and salt.
เออ
Okay.
กล้วยอบเนยโรยเกลือ
Mm.
อ่ะอ่ะอ่ะ
Yes.
say สิ
Yeah, yeah.
<laughs> อีกรอบเร็วๆ
<laughs> Yeah.
เอาไปไป before
กล้วยอบเนยโรยเกลือ
<laughs> ถูกใจจุงจุงบุย
Why is not ใส่เกลือ
เอ่อทำไมบอกว่าทำไมต้องบอกว่าโรยเกลือทำไมบอกว่าไม่ใส่เกลือล่ะ
Uh.
<laughs> จะได้ง่าย โอเค กล้วยอบเนยใส่เกลือสิอ่ะ
กล้วยอบเนยใส่เกลือ
<laughs> กล้วย
This is easy.
เหรอลุงคริสบอกว่าใส่เกลือจะจะง่ายกว่า
Huh? กล้วยอบกล้วยอบเนยใส่เกลือ
<laughs> แล้วทำไมโรยเกลือมันก็แค่โรยโรยโอโย โรย
Oh, stop it.
คิดก่อน
Tired.
ลุงคริสบอกเหนื่อยเหงื่อแตกเต็มเลยค่ะค่ะนะคะป้าเพชซี่ก็มาทำตามมาให้มาทำให้แล้วนะคะ บอกว่าให้ลุงคริสพูดคำว่ากล้วยอบเนยโรยเกลือนะคะ แล้ววันนี้เราก็คุยกันเรื่องเราก็อัปเดตข่าวข่าวนะคะ เพราะว่ารู้สึกจะเป็นข่าวดังมากก็คือเพราะมันเกี่ยวกับสุขภาพของคนทั่วโลกเลยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะคนไทยของเราเดี๋ยวนี้เดินทางไปไหนก็ลำบากนะคะแล้วก็แฟนคลับบอกว่าแฟนทางบ้านบอกว่าอยากให้ป้าเพชซี่กับลุงคริสไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่คือช่วงนี้ต้องงดก่อนนะวันนี้ เอฟ ซี แฟนทางบ้านบอกว่า want you and me go to the have to forget that first
Go to the Sinai.
ช่วงนี้เรา ดีที่สุดนะคะ ก็คืออย่าพยายามออกไปไหนนอกจากที่ทำงานเราที่บ้านเราซื้ออะไรกลับบ้านก็รีบกลับนะใส่แมสไว้ดีกว่านะคะ
Mm-hmm.
ก็ไปเจอแฟนทางบ้านเวลาเราไปช้อปปิ้งก็จะใส่แมสกันนะคะ ทักทายกันก็ ก็ดีค่ะ
Oi, full.
เราป้องกันดีโหลุงคิดกินเกือบหมดถ้วยเลยนะคะ
Mm.
นี่ นี่ ค่ะ
Near finish, but full.
นี่ค่ะ เกือบหมดจริงๆค่ะ
This is yummy.
ใช่มันมันโอ้โหน้ำถ้วยไม่ใช่เล็กๆนะคะเนี่ยเป็นกิโลกว่าเลยนะคะเนี่ยทั้ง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 เครื่องทั้งอะไรอย่างเงี้ย
Mm. It's not kilo.
เดี๋ยวป้ากินไปนิดเดียวเองนะคะลุงคิดฟาดซะแบบเป็นหม้อเลยนะคะ ก็มาทำให้ดูแล้วนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ แนะนำเลยนะคะสำหรับอ่าคอเส้นนะคะเบื่อเส้นขนมจีนเบื่อเส้นอะไรก็ลองเอาเส้นแบบนี้มา adapt ทำแบบนี้นะคะ และทำไม่ยากด้วยค่ะ ส่วนผสมก็ไม่เยอะด้วยนะคะ มาทำให้ดูแล้วมาชิมให้ดูแล้วกับลุงคิดนะคะ เดี๋ยวเราสองคนก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดลูกกระดิ่ง ปิ้งปิ้งไว้ด้วยนะคะ <laughs> เป้งเป้งนะเวลาป้าเพชรซี่มาเอาดูคลิปใหม่ๆก็จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของป้านั่นเองค่ะ ส่วนคลิปนี้ป้าเพชรซี่และก็ลุงคิดเราสองคนขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
เจอกันคลิปหน้าค่ะ ดูแลสุขภาพทุกคนนะคะ
Thank you for watching.
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ช่วยเอามือไปใส่เกลือ
เฮ้ยโรยเกลือเซ่ อือหือ